สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลอาจารย์เก๊าม้าเก็งนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้บอลเริ่มทยอยกลับมาเตะกันแล้วนะครับเพื่อนๆ อาจารย์ก็มีบอลที่อาจารย์ชอบมาฝากเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยนะครับ ใครชอบก็จัด ขัดก็สวนทางกันไปนะครับเพื่อนๆ เงินลงทุนเป็นของเพื่อนๆนะครับ บอลที่อาจารย์ชอบวันนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นบอลเยอรมันดิวิชั่นสองเตะเวลา สิบแปดนาฬิกา คู่ระหว่าง เอส เอส วียานเลแกนส์บวก กับโอนสไตน์คีน ให้ลองไปที่วียานเลแกนส์บวก ที่ราคาเสมอควบครึ่ง อีกคู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ เป็นบอลเยอรมันดิวิชั่นสองเตะเวลา สิบแปดนาฬิกา คู่ระหว่าง เอส เกเบียเกเอา กับ เอสฟาวซานเฮาเซน ให้ลองไปที่ เอสฟาวซานเฮาเซน ที่ราคาเสมอควบครึ่ง เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์ขอให้เพื่อนๆทุกคน เฮงเฮงรวยรวยๆนะครับ